สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบุคคลที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ ในประวัติศาสตร์ลาวร่วมสมัยนะคะ
ครับผม
เราจะมาเจาะลึกชีวิตของเจ้าสุภานุวงศ์หรือที่หลายคนรู้จักในนามเจ้าชายแดงค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา ท่านมาจากราชวงศ์ลาวเลยนะคะ แต่กลับกลายมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสปปลาว
ใช่ครับ เป็นเส้นทางที่พลิกผันมาก ๆ จริง ๆ ครับ
น่าติดตามมากค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ เริ่มต้นชีวิตท่านก็ประสูติในราชวงศ์เลยนะครับ ที่หลวงพระบาง ปี 1909
ค่ะ
เป็นโอรสของสมเด็จเจ้ามหาอุปราชบุญ กับหม่อมคำอ้วน แล้วก็เป็นน้องชายต่างแม่กับเจ้าเพชรราช แล้วก็เจ้าสุวรรณภูมาด้วย
อ๋อ ซึ่งสองท่านนั้นก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ แต่ทางของเจ้าสุภานุวงศ์นี่แบบว่าต่างออกไปเลย
แล้วเรื่องการศึกษานี่ก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่าเรียนหลายที่มาก
ครับ ก็เริ่มที่หลวงพระบางเรียนกับครูฝรั่งเศส แล้วก็ไปต่อที่ฮานอย อันนี้น่าจะจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเวียดนามเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ไปไกลถึงปารีสเลย ใช่ครับ ไปจบวิศวโยธาด้านสะพานกับถนนที่ฝรั่งเศสเลย ดูเหมือนจะคนละสายกับเรื่องการเมืองเลยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ จบวิศวะมาแต่ทำไมมันลงเอยที่การเมืองได้ล่ะคะ
อืม นั่นสิครับ คือการศึกษาที่ฮานอยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้เนาะ มันสร้าง connection กับทางเวียดนามตั้งแต่แรก ๆ เลย
ค่ะ
ส่วนความรู้ด้านวิศวะจากฝรั่งเศส อันนี้ก็น่าคิดนะ คือมันอาจจะช่วยเรื่องการวางแผน การจัดการหรือเปล่า
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ
ซึ่งอาจจะเอามาปรับใช้กับการสร้างขบวนการปฏิวัติที่หลังได้ แล้วก็เรื่องภาษาอีก ท่านพูดได้ดีทั้งฝรั่งเศส เวียดนาม อังกฤษเลย
โห ความสามารถรอบด้านจริง ๆ ค่ะ แล้วชีวิตส่วนตัวล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องการแต่งงาน เห็นว่ามีนัยยะสำคัญทางการเมืองด้วย
ครับ การแต่งงานกับสตรีชาวเวียดนาม คุณเวียนทรีที่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเวียงคำสุภานุวงศ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านเป็นหลานสาวของโฮจิมินห์เลย
เอ้าจริงเหรอคะ
ครับผม มันก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้วล่ะ มันคือการเชื่อมโยงโดยตรงกับผู้นำปฏิวัติเวียดนามคนสำคัญเลย
โห อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อแนวทางต่อเครือข่ายการเมืองของท่านแน่นอน และจุดเปลี่ยนอีกอย่างก็คือการเข้าร่วมขบวนการต่อต้านฝรั่งเศสแบบเต็มตัว
ค่ะ เห็นว่ามีเหตุการณ์ที่ท่านบาดเจ็บหนักด้วย ตอนปี 1946 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนต่อสู้ที่เมืองท่าแขก แล้วต้องหนีข้ามแม่น้ำโขงมาฝั่งไทย ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้ท่านมุ่งไปทางปฏิวัติเต็มตัวเลยหรือเปล่าคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ ประสบการณ์แบบนี้ประสบการณ์เฉียดตาย การลี้ภัย มันมักจะทำให้คนเราแบบว่าอุดมการณ์เข้มข้นขึ้นนะ
อืม จริงค่ะ
ทำให้มุ่งมั่นเรื่องเอกราชมากขึ้นไปอีก แล้วหลังจากนั้นไม่นานปี 1949 ท่านก็ไปก่อตั้งกองทัพปลดปล่อยประชาชนลาวที่ซำเหนือ
อ๋อ ที่ซำเหนือ
ครับ โดยการสนับสนุนจากโฮจิมินห์เต็มที่เลย อันนี้แหละคือจุดกำเนิดของขบวนการประเทศลาว
แล้วขบวนการนี้ก็ขยายตัวเร็วมากเลยนะคะ
เร็วมากครับ แค่ประมาณ 2 ปีถึงปี 1951 ก็คุมพื้นที่ไปได้1ใน 3 ของประเทศแล้ว
โห
ตั้งฐานที่มั่นสำคัญในถ้ำแถวหัวพัน พงสาลีอะไรพวกนั้น
การขยายตัวเร็วขนาดนี้มันส่งผลยังไงกับฝรั่งเศสแล้วก็รัฐบาลฝ่ายเจ้าพี่ชายท่านล่ะคะ
โอ้โห แน่นอนครับ มันสั่นคลอนอำนาจฝรั่งเศสอย่างแรงเลย แล้วก็กดดันรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ฝรั่งเศสหนุนอยู่
ซึ่งนำโดยเจ้าพี่ชายท่านเอง
ใช่ครับ ทั้งเจ้าสุวรรณราช เจ้าสุวรรณภูมา เป็นภาพที่แบบว่า ชัดมาก พี่น้องสายเลือดเดียวกันแท้
แต่คนละอุดมการณ์
ๆครับผม คนละขั้วเลย ฝ่ายหนึ่งรักษาสถานะเดิม อีกฝ่ายมุ่งไปทางสังคมนิยมเลย จนท่านได้ฉายาเจ้าชายแดงนี่แหละครับ
เป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆค่ะ แล้วสุดท้ายท่านก้าวขึ้นมาเป็นประมุขของรัฐได้ยังไงคะ
ก็หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานซับซ้อนมากๆนะครับ ท่านกลับมาเวียงจันทร์ปี 1974 ได้ตำแหน่งประธานสภาที่ปรึกษาแห่งชาติก่อน
ค่ะ
เป็นเหมือนกลไกช่วงเปลี่ยนผ่าน
อ๋อค่ะ
และพอปี 1975 ก็มีการสถาปนาสปปลาวอย่างเป็นทางการ ท่านก็ได้รับเลือกเป็นประธานประเทศคนแรกเลย แล้วก็ได้ตำแหน่งประธานสภาประชาชนสูงสุดด้วย
ถือว่าเป็นการสิ้นสุดระบอบเก่าอย่างสมบูรณ์
นวนมากก็ยังรักยังเคารพท่านนะ
ค่ะ ได้ยินว่าเรียกท่านว่าลุงประธาน
ใช่ครับ เรียกกันแบบเอ็นดูดู สะท้อนว่าท่านก็ยังมีบารมีอยู่
แล้วท่านอยู่ในตำแหน่งประธานประเทศนานไหมคะ
ท่านดำรงตำแหน่งถึงปี 1986 ครับ ก่อนจะวางมือทางการเมืองไป
ค่ะ
แล้วก็สิ้นพระชนม์ในปี 1995 ที่เวียงจันทร์
สรุปแล้วเส้นทางชีวิตของเจ้าสุภานุวงศ์นี้แบบว่าพลิกผันจริง ๆ นะคะ จากเจ้าชาย สู่เจ้าชายแดง แล้วก็ประธานาธิบดีคนแรกของสปปลาว
ครับผม
มันสะท้อนประวัติศาสตร์การเมืองที่ซับซ้อนของลาวแล้วก็ภูมิภาคนี้จริง ๆ เรื่องความสัมพันธ์กับเวียดนาม การเลือกเส้นทางสังคมนิยมดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ชีวิตของท่านเนี่ยมันสะท้อนความขัดแย้ง พลวัตของการเมืองโลกยุคสงครามเย็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
การที่คนจากชนชั้นนำเก่าอย่างราชวงศ์กลายมาเป็นผู้นำการปฏิวัติสังคมนิยม มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ค่ะ น่าคิดมาก
หรือว่าอิทธิพลของอุดมการณ์ที่มันแบบว่าก้าวข้ามกำแพงเรื่องชนชั้น เรื่องสายเลือดไปได้ ในบริบทของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่เองครับ